ปฐมเทวสูตรว่าด้วยเทพสูตรที่ 1 257 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้สมาทานวัตบท7ประการอย่างบริบูรณ์ เพราะสมาทานวัตบท7ประการ จึงได้เป็นท้าวสักกะ วัตบท7ประการอะไรบ้าง คือ 1. เราพึงเลี้ยงมารดาบิดาตลอดชีวิต 2. เราพึงประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต 3. เราพึงพูดจาแต่คำอ่อนหวานตลอดชีวิต 4. เราไม่พึงพูดคำส่อเสียดตลอดชีวิต 5. เราพึงมีใจปราศจากความตระหนี่ที่เป็นมลทิน อยู่ครองเรือน มีการบริจาคเป็นประจำ มีมือชุ่มเป็นนิจ ยินดีในการเสียสละ ควรที่ผู้อื่นจะขอ ยินดีในการแจกจ่ายทานตลอดชีวิต 6. เราพึงพูดแต่คำสัตย์ตลอดชีวิต 7. เราไม่พึงโกรธตลอดชีวิต ถ้าแม้ความโกรธพึงเกิดขึ้นแก่เรา เราก็จะกำจัดโดยฉับพลันทันที ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้สมาทานวัตบท7ประการนี้อย่างบริบูรณ์ เพราะสมาทานวัตบท7ประการ จึงได้เป็นท้าวสักกะ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาได้ตรัสเวยากรณภาสิทธินี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า เทพชั้นดาวดึงส์กล่าวถึงนรชนผู้เลี้ยงมารดาบิดา มีปกติประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้เป็นใหญ่ในตระกูล เจรจาแต่คำอ่อนหวาน สมานมิตร ละคำส่อเสียด ประกอบในอุบายกำจัดความตระหนี่ มีวาจาสัตย์ ครอบงำความโกรธได้นั้นแลว่าเป็นสัตบุรุษ ปฐมเทวสูตรที่ 1 จบ